สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ช่างต๋อยบ้านดอนทุกท่านนะครับ วันนี้เริ่ม ฟิตเครื่องรถขนข้าวนะครับ แต่ฝาสูบยังดีอยู่ครับ เครื่องโตโยต้าไดน่านะครับ เอาแบบประหยัดเลยนะครับ เปลี่ยนแค่แหวนนะครับ เสื้อสูบก็กระดาษทรายขัดเอาครับ พวกชาร์ป ยังดีหมดครับ บูทปลายก้าน ชาร์ปก้าน สะอาดดี แต่ดูนี่ครับ แหวนหักทั้ง3ลูกครับ แหวนหัก3นะครับ เหลือดีอยู่ลูกเดียว ก็คือลูก ได้วะ ลูก2นะครับ ลูกสองไม่หักครับ นี่ลูกสองไม่หักนะครับ แต่นอกนั้นไม่เหลือครับ นอกนั้นหักหมดเลย ลูกหนึ่งกับลูกหนึ่งนี้ยิ่งออกเป็นชิ้นเลยครับ แต่พวกชาร์ป ใช้ได้นะครับ ลูกสูบก็ เอาลูกเก่านะครับ เดี๋ยวขัดออกนะครับ เอาแบบประหยัดประหยัดนะครับ ตัวแรงในตำนาน นะ เดี๋ยวพอเมืองช้างทอบคัดลูกสูบครับ นี่เมืองช้างทอบคัดลูกสูบคัดออกมันเป็นลูกใหม่เลยให้เขาแนมบอกเลยว่าถ้าเขาซื้อมาซื้อใหม่คือลูกเก่า ช่างนำเข้าจากรัสเซียนะครับ เพราะว่ารัสเซียรบกันเขาเลยไม่อยู่ครับ ซ่อมรถถังหลายเมื่อยครับก็เลยมาหาซ่อมรถขนเขากัน เอาแต่ รหัสเครื่องไปกับลูกสูบไปก็สิหูอยู่มั้ง ไป งานเริ่ม ต้องสปีดงานแล้วครับ เดี๋ยวไปดูช่างนาย ทำรถเกี่ยวต่อ ลองไปถามบ้านเกื้อนมึงกันว่าปัญหาแล้วมีปะ หูแล้วเครื่องมันตัวเก่าเนาะย่านเขาบ่มีพัชว่ารถมันเก่าเกิน อะไรไม่มีครับ นี่มาเบิ่งลังเครื่องมือแล้วพี่น้อง ลังเครื่องมือได้นี่
สุดยอด
เบิ่ง บอกเลยว่าลังเครื่องมือเสียแต่กุญแจเขาเอากล้องไว้ เลดเนาะเลดหนาเนาะ ไปหอดบ่เห็นลังเครื่องมือว่าแต่เขาจะเอาไปเบิดบ่แม่นกุญแจเขาเอากล้องไปให้อยู่แต่ว่าเขาเอาแต่ลังเครื่องมือครับ
ก็แต่ก็เห็นไป
<laughs>
เสียเบิดเลย
สุดยอด ก็ เย็นนี้ก็ว่าจะเอาลงไปแล้วครับ โอเค เหลือแต่เดินสายไฟครับ เริ่มติด ดวงไฟแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เดิน สายนะครับ เก็บนิดๆหน่อยๆค่อยๆเก็บไป งานเหลืออีกข้าวน่าจะประมาณ2 อาทิตย์ถึงจะได้เกี่ยวนะครับ ส่วนไอ้คันที่ทำเครื่องอยู่เดี๋ยวทำเครื่องเสร็จ พรุ่งนี้ก็จะเอามา ตัดฐานกระบะออกนะครับจะติดดำนะครับ มันก็ เดี๋ยวให้ดูช่วงฐานกระบะผมว่ามันน่าจะทำไม่ยากนะครับ ผมสั่งชุดดัม8 ตันมานะครับดัมเขาเรียกดัมอะไรเสาอากาศ เสาอากาศคู่8 ตันนะครับ ที่แรกอยากได้ที่แรกว่าจะเอา6 ตันครับแต่ว่ามัน เพิ่มอีกแค่1,000 เดียวครับได้8 ตันผมก็เลย เอาใหญ่ ไม่เสียหายครับ แต่เอาเล็กเสียหายครับ ใหญ่ไปก่อน รถเนี่ยกระบะเพิ่งทำเมื่อปีที่แล้วนี่เองครับ ก็ นี่ครับดูครับผมว่าน่าจะวางไม่ยากครับก็จะเอารางน้ำมาวางข้างล่าง แล้วก็จะทำหูกระต่ายก่อนแล้วก็ตัด ตัวไหนที่ไม่จำเป็นตัดเอากระดอกวางหูกระต่ายเสร็จปุ๊บก็จะตัดตัดตัดแล้วก็ยกดำไว้แล้ว ก็วางเหล็ก คัสซีเทียม เข้าไปแล้วก็ห้อยไอ้นี่แหละครับห้อยกระบอกดำเลย เชื่อมยันเลยนะครับ เป็นเครื่องคัสซีของโตโยต้านะครับ ใช้ทนดีนะครับอยู่เป็น10 กว่าปีแล้ว แต่ก่อนเป็นรถนวดข้าวครับ ชุดดำกำลังมานะครับ เดี๋ยวรอชุดดำมาก่อน เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกนะครับ ตอนทำตอนประกอบนะครับ ก็เดี๋ยวเอาเครื่องก่อน แต่งแรงก่อนครับ เดี๋ยวติดโบอีก โบติดหัวนะ เดี๋ยวชุดดำมาก่อนครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีครับ กับเจ้าคันนี้นะครับ พบกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ